สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้หมวยพาทุกคนมาเก็บเชอร์รี่ค่ะ หน้าบ้านพี่สาวฉันนะคะ หมวยมาช่วยพี่สาวฉันย้ายบ้านนะคะทุกคนก็เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลย ขอพี่สาวเก็บเชอร์รี่นะคะ หน้าบ้านแกน่ะนะเนี่ยทุกคนค่ะ เห็นต้นเห็นลูกเชอร์รี่ไหมคะ นี่เลยเชอร์รี่หน้าบ้านพี่สาวนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะกำลังสุกเลย ลูกดำๆสวยๆเลยค่ะ สายพันธุ์นี้จะมีรสชาติที่ค่อนข้างที่จะเปรี้ยวหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ชอบกินของเปรี้ยวนะวิตามินซีสูงค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูด้านนี้ด้วย ฝั่งนี้นะคะ นี่เลยจ้า เห็นไหม เห็นลูกเขาไหมคะ ดำๆอ่ะ ลูกเขาเยอะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เชอร์รี่กำลังสุกเต็มเลย เก็บไปจ้า จะเก็บไปฝากอ่า ทูบีเอสแชนนะคะ สองพ่อลูกชอบกินผลไม้เปรี้ยวเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ เยอะอยู่สูงแต่ว่าบางลูกหมวยก็เก็บไม่ถึงอะทุกคน ไม่รู้ว่าพี่สาวเขามีบันไดหรือเปล่านะ ตอนนี้กำลังแกกำลังจะย้ายบ้านนะทุกคนก็อ่ะของอะไรก็อาจจะไม่ครบไม่อะไรเงี้ย นี่จ้าเรามาชิมสดๆจากต้นเลยนะคะ เชอรี่ค่ะ อืม มีรสชาติออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ลูกสีดำๆอย่างนี้เลย สวยมาก อืมทุกคนค่ะ อร่อย อืมหมวยเป็นคนชอบผลไม้ที่มีออกรสชาติเปรี้ยวๆ อมหวานนิดนึง <laughs> เปรี้ยวเยอะ อืม อร่อยมาก เก็บอีกเลยจ้า เชอรี่ลูกดำๆสวยๆ นี่อ่ะ เนี่ยทุกคนค่ะ นี่เลยลูกเชอรี่ เห็นหรือเปล่า ทุกคนค่ะ ตอนนี้หมวยมานั่งอยู่อีกที่หนึ่งค่ะ ข้างๆต้น เรอวีนแบร์นะคะ เรอวีนแบร์เนาะ หรือ red currant นะคะ นี่ทุกคนค่ะ นี่คือลูกอ่าเชอร์รี่นะ เดี๋ยวหมวยจะมาทานสดๆ ข้างต้น red currant ให้ทุกคนดูเลย อืม เปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็อมหวานนิดนึงค่ะ อืม อืม วันนี้หมวยมาช่วยพี่สาวแชนเขาย้ายบ้านนะคะ หมวยก็เลยขอ พี่ เก็บ เรือวีนแบร์แล้วก็เชิร์ชแบร์นะคะ เพราะว่าพี่เขาขายบ้านแล้ว แล้วทีนี้เขาต้องย้ายของออก คนเจ้าใหม่เขาจะย้ายเข้ามาอยู่อีก อีกเดือนนึงค่ะ เราต้องเอาขนของออกให้หมดอะไรเงี้ย มาช่วยแกยกเตียงนอนตู้ อะไรพวกนี้ค่ะทุกคน พวกเอาข้าวของเครื่องใช้อะนะคะ แชนเขาไม่ว่างหมดเลยมาคนเดียว แล้วทีนี้ก็เห็นเนี่ยต้นตรงนี้นะคะ ก็เลยขอแกเก็บกับ อืม เพราะว่าที่บ้านหมวยไม่มีนะคะ อืม อร่อยค่ะทุกคน โอเค นี่คือต้น Red Currant ใช่ไหมคะ ทีนี้หมวยก็จะพาทุกคนมาเก็บ Red Currant ด้วยกันเลยค่ะ กำลังสุกแดงเต็มต้นเลย เอาไปทำน้ำ เอ่อ น้ำผลไม้ Red Currant ก็อร่อยนะคะ สุกสวยมากเลยทุกคนดูดกด้วยอ่ะ <laughs> ความดกของเขาดกมากแดงเต็มต้นเลยเหมือนลูกลิงงอนเลยนะคะ โอเคค่ะ เก็บพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วทุกคนหมวยเก็บเชอร์รี่ได้ขนาดนี้ทุกคนค่ะ นี่จะให้เพื่อนๆดูเชอร์รี่ อยู่ในถุง โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บ เรดเคอร์แรนท์ เลยนะคะ เต็มต้นเลย เต็มต้นเลยค่ะ เก็บใส่ตรงนี้ แบ่งครึ่งถุงกัน โอ้โห อืม อร่อย นี่ค่ะทุกคนดกมาก นี่เขากำลังเริ่มแก่เต็มที่นะทุกคน บางลูกก็เริ่มแบบ นี่แบบ เหี่ยวเหี่ยว แต่ว่า แก่ๆนี่นะทุกคนอร่อยอ่ะ จะออกรสชาติหวานนิดนึงนะ ก็เปรี้ยวอมหวานนะทุกคนผลไม้ชนิดเนี้ยนะ นี่เลยจ้ะ ทำน้ำเอ่อน้ำผลไม้นะอู้อร่อยอ่ะทุกคน หมวยไม่เคยทำหรอก <laughs> ย่าทำ ย่าเคยทำให้ทาน อร่อยมาก ดกมากเลย ใช้เวลาเก็บนะคะเนี่ยกว่าจะเก็บหมดต้นเนี่ย แต่ว่าหมวยไม่เอาไปหมดต้นหรอกเอาไปนิดเดียวพอ เอาไปทานกับพริกเกลือนะคะ อุ้ยอร่อยทุกคนค่ะ พริกเกลือ คลุกคลุกไอเนี่ยลูกแอ เรือวีนแบนะคะ เรือดาวีนแบ อุ้ยอร่อยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย สีสดสวย นี่น้องหมวยจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆบ้านพี่สาวนะ นะคะ นี่หลังบ้านเขานะคะ เขาก็จะมีห้องเก็บของนะคะ เห็นไหมหลังเล็กนะคะ แล้วนี่ก็คือบ้านนะคะ แกขายแล้วค่ะ แกจะย้ายไปอยู่เป็นคอนโดนะคะ แกไม่อยากอยู่บ้าน เพราะว่าแกมีบ้านหน้าร้อน บ้าน summer ด้วย อ่า ส่วนมากแกก็ไปอยู่ที่นู่นนะเนาะ แล้ว นี่บ้านที่นี่อยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ อยู่ในจังตัวจังหวัดนะคะ นู่น ด้านหลัง อันนั้นจะเป็นบ้านเขาเรียกอะไรอ่ะ มันติดกันนะทุกคน เนี่ย เชื่อมนะ ด้าน ด้านนู้นด้วยค่ะทุกคนค่ะ นู่นนะคะ นี่เลย คือหลังบ้านนะเขาจะชนกันนะคะทุกคน แต่หน้าบ้านนะมันคือ อ่า ไม่ชนอะนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ บ้านในเมืองเนาะ แกขายแล้วล่ะค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อเลยจ้า นี่นะคะ อืม แดงสดน่ากินจังเลย เนี่ยทุกคนหมวยเก็บได้ขนาดนี้แล้วนะ ก็มีเชอร์รี่แล้วก็เรือดาวีนแบนะคะ สีสวยน่าทานมากเลย สีสดมาก โอเค เดี๋ยวหมวยจะมาทานเรือดาวีนแบทุกคนดูเลยนะ นี่จ้ะ ลุงรู้ไหมคะเห็นลุงตรงนี้ไหมคะ อ่าแกเดินไปละ แกก็คุยกับหมวยนะเมื่อกี้นะอ่ามาเก็บผลไม้เหรอ แกกำลังทาสีบ้านแกนะ เสียงก็กงแกงกงแกงนะเสียงแกแหละกำลังทาสี นี่จ้า อืม อร่อย เปรี้ยว อมหวานนิดนึง ถ้าใครชอบผลไม้เปรี้ยวๆนะ อืม สุดยอดค่ะ สุดยอดเปรี้ยว <laughs> อืม เปรี้ยวแล้วก็อร่อย อร่อยมาก นี่เลยจ้า อืม อืม ยกนิ้วให้ ความเปรี้ยว นี่จ้ะ อืม โอเคอะทุกคน จะให้ดูใกล้ๆ ใกล้ๆแล้วก็หน้าหมวยด้วย โอ้โห หน้าใหญ่มากเลย โอเคค่ะ ยังไงหมวยก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ คลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เรือดาวินแบมาฝากค่ะ